มากับ
มันลงมานี่บ่
ใช่
อ๋อ
ไปมาจากลียงมาจากปารีสแต่ก็มาลงตรงนี้
อ๋อตรงนี้บ่
ใช่
เอ้าเราก็มันมันมีทางรถอยู่บ่
นิมปองดูก้ามีชีแล้วก็อ้อมไปทางคาสิโนอ้อมไปทางนู้น
อ๋อเหรอ
เว้ย
อ่า
พวกพนักงานเขาจะเข้าข้างหลังเขาก็จะมาสวนเราตรงนี้เขาก็ขับรถตรงไปแล้วก็จะมีทางเลี้ยวเข้าไปเห็นไหม
อ๋อ อ๋อ
นี่เลี้ยวเข้าไปตรงเนี้ย
อ๋อ
ก้อนก้อนทางนั้น คะ
อ๋อ
บริการนี่ชาติไหน
โอ้ก็ใกล้ๆเด้นั่นแต่ซั่นก็ขึ้นไปวัดล่องได้ตัวซั่น ก็ดีเด้ ฮะ
วัดลองมันต้องไปเอาวิญญองก่อน
อ๋อต้องไปเอาไปย่องอีก
ตัดแบบนี้ อันนี้เขาขึ้นไปแบบนี้
อ๋อนี่ไปปารีสเลย
เขาขึ้นทั้งที่วัดลองกะลียงต้องไปแบบนี้
อ่า
มันเป็นทางเวียง
อืม
ต้องไปต่อเอาวิญญอง
อืม
เจ้าขึ้นผิดเจ้าก็บ่ลงมาได้หรอก
เออแม่นอยู่ อืม อืม
เอาไว้นี่ไปหาหมอ